สวัสดีครับ บี ที Premium Auto Xenon นะครับ คันนี้เป็น Toyota Avanza นะครับ ได้เข้ามาทำการติดตั้งเป็นโปรเจคเตอร์ LED บี สิบเอ็ด นะครับ พร้อม Daylight Audi และวงแหวน LED นะครับ สตาร์ทรถครับ สตาร์ทรถมาเป็น Daylight นะครับ ไฟหรี่ครับ ไฟหรี่เป็นวงแหวน LED นะครับ ไฟเลี้ยวครับ Daylight เป็น step วิ่งอย่างนี้นะครับ ปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟต่ำครับ สูงครับ โปรเจคเตอร์ทุกตัวจากทางร้านเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะครับ เรามาชมแสงหน้าตัวรถกันครับ สูงครับ ผ่านฟิล์มนะครับ แสงข้างในและนอกตัวรถสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ สนใจติดตั้งชิ้นงานดีๆเนียนๆติดต่อทางเพจ Facebook บี ที Premium Auto Xenon ทุกสาขาครับ ขอบคุณครับ